สวัสดีครับ วันนี้ครับเราก็มาถึง ถึงไหนครับ
ยอดเขาเอเวอเรสต์ แล้วพิชิต
อะไรไร้สาระ
พิชิตพิชิตเขายอดเอเวอเรสต์ได้แล้วครับตอนนี้ด้านนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดเดียวแม่งเลย
คือ หน้าภูเขาชนบท
ไม่เหนื่อยครับพวกเรา
ของชาวพื้นเมืองเผ่าอะไรกันกระเลาะ
ซูดาน
ส่วนอันนี้คือทางด้านที่
ซูดาน
ดวงอาทิตย์ขึ้นออกมา
เรียกว่าซูดาน
จากด้าน เรียกว่า
ซูดาน
สุริยะกระสูน และวันนี้ก็คือทะเลทะเลหมอก
คนนี้ครับต้องการสัมภาษณ์ครับชื่ออะไรครับ
ดีเจอะไรดีเจอะไร
ดีเจก๊อตดีเจก๊อต
สารฮิปฮอปฮิปฮอปมาภูเขาแล้ว
ลานว่างเว้ย
เมื่อกวายเมื่อกี้ที่เห็นแม่งจะตายอยู่
เหนื่อยครับ
ใครบอกเมื่อกี้มันเป็นแค่ขานสั้น
นี่ไอ้บ้าครับ
ใช่วะหรือว่าท่านถ่ายใหม่วะกูว่ามัน
ถ่ายกูดิลูกสาร
ดูรถด้วยเคยร้านมันเคยเห็นแบบรถ
รถของเล่นเออ
ที่เป็นโมเดลอ่ะนะที่แบบค่อยๆวิ่งอ่ะดูดิ
รถคันโคตรเล็กอ่ะ ใกล้ๆไกลๆวะ
Toy World
หน้าแม่งมีเหงื่อเหงื่อ